บ่ได้มาเห็นอีหลีเนาะไหมเนาะ
เห็นอีหลีบ่มันเห็นอี
บ่ได้เรียนว่าอาจารย์กัณหากับพยภาพนี่ลงวิดีโอไปนี่ตัวคือบ่ตัวนี่
บ่เห็นอีหลี บ่โอ้คือสิบ่ตัวนะมั้งป่านนี้
คือบ่ตัวเนาะเห็นอีหลีเนาะ
เห็นอีหลี
แม่นอีหลี
ข่อยอยากให้เจ้ามาเบิ่ง
บ่ได้ยกตา
ข่อยอยากให้เจ้า
บ่มีหน้ามาครับ
บ่ได้มีหน้ามาพร้อมแม่นบ่
พิจารณาคน
บ่ได้มีหน้ามาพร้อมแม่นบ่
ข่อยอยากให้เจ้ามาเห็นยามฝน
ยามฝนมันแห้งออกหลายเลยเนาะ
คันมันได้กินปุ๋ยกินหยังหั่นน่ะ
สังเกตเด้อ
มาเบิ่ง
คันยางมีน้ำเลี้ยงสังเกตเจ้าเฮ็ดจังซี่เจ้าสิฮู้ทางใต้ของมันเอง
อันนี้มีน้ำเลี้ยงเลยมัน
บ่มีเลยนี่ฮู้จักเลย
เอาจกขึ้นมามันรู้
อันนี้
เห็นบ่
อันนี้
มันสิบ่มีน้ำเลี้ยงเลยยางมีดเดียวนี่
มีดเดียว
หยอดไปเมื่อกี้ปกติมันต้องมีไม่มีน้ำเลี้ยงเลยมันบ่อันนี้
เบิ่งก้นเบิ่งตูดได้เบิ่งดากมันแน่
เนียนกิบเลย
เนียนกิบ
ยางมีดเดียวนะครับนี่
แล้วพวกเขากรีดยางเขาฮู้จักมันว่าเขาค้นน้ำกรดค้นระยะเวลาซ้ำนี่เขาจับขึ้นมานี่มันสิบ่ยกมาขึ้นน้ำมันสิจุงเลี้ยง
หยอดแล้ว
เขาฮู้จักเพราะว่ายางนั้นนี่มันยางน้ำเลี้ยงอยู่แล้ว ยางช่วงล้นใบนี่มันยางน้ำเลี้ยงอยู่แล้ว
ไปตั้งแต่เดือนตุลาฮอดมกราน่ะ
นั่นแหละ
30 ธันวาคม 2568 นะครับ วันนี้ FC นะครับมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ อันคนนี้มาจากบ้านไหนนี่
ชัยพรครับผม
มาจากชัยพรที่บ้านไหนนี่
เดือนทรงพ้นครับ
สื่อทรงพ้นเนาะอันนี้ไอ้อยู่บ้านไหนนี่
ผมอยู่น้ำแดงครับ
อยู่โน่นน้ำแทง
อำเภอบึงหงหลงนี่
บึงของหลวงผู้นี่โน่นน้ำแทงบึงของหลวงผู้นี่มาจากไหนครับนี่
กรุงเทพครับ
โอ้มาจากกรุงเทพมันบ่
โอ้ว้าว
มาสามหม่องครับมื้อนี้มาเบิ่งยางห้างยางกระแดงฮะครับกระแดงบ่ได้ยางนี่ห้างบ่
ยางไงแพ้ดิจิ
ถือว่าโอเคทางห้างอยู่นะ
ไหวว่า
ห้างอีหลีมันบ่กระแดงอีหลีมันบ่
มาเบิ่งผลผลิตมันเนาะ
ผลผลิตเนาะมาตามนะครับ ตามมาเลยครับ ตามมาเลย
อย่างที่3 ปีแล้วผม3 ปีมันต้องรุ่น
บ่มีนี่13 14 ปีแล้ว
เออ
14 15 ปีแล้วยาง
มาเบิ่งยางต้นนี้ยางหน้าใจ
มันจะเป็นลักษณะนี่แหละนี่มันจะเป็นลักษณะนี่แหละที่ผม
ขึ้นมาแล้วนี่
ที่มันกินไม่ได้ดอก
กินบ่ได้
แต่คอยกะบางเทื่อขอยกะเอาเสียมเอาหยังมาซอซอ
ผลผลิต
แต่มาซอขอยกะ
ป้าดมีเดียวมาดีในถ้วยนี่
บ่ออกได้นี่
ป้าดมันบ่ออกปานไหน
อยากบ่ออกแล้วเนี่ย
ถ้ามันออกปกติมันสิผี
แมนมาเบิ่งตลอด
ถ้ามันออกปกตินี่มันสิผีเด้
800 ซีซี
เดี๋ยวมาท่านนี่นะแม่เดี๋ยว
ถ้ามันออกอีนี่อันนี้มันบ่ออกแล้วนี่ยางมันบ่ออกแล้ว
มันได้แค่300 ซีซี
บ่ออกปานใด
บอกเลยว่ามันบ่ออกแล้วถ้ามันบ่ออกมันสิมีถ้ามันออกมันสิมีแล้วถ้วยแล้วถ้วยนี่
มันบ่ออกได้นี่
มันบ่ออก
มันบ่ออกเลยพี่น้องเลย มันบ่ออก
ดูพี่น้องมีดแรก
50นี่แหละวัดเรา
มีดแรกนะคะ
ผู้นี่
ยางพ่อใหญ่ภาพยายเพ
เนี่ยมันสิสมบูรณ์
อ้าวมาเจอกระคุแล้ว
เบิดสรุปว่าเบิดสวนนี่เธอนี่ผู้เดียว
ใหญ่กว่าหมู่
มันน่ะมันสิมีอยู่7ต้น
อยู่15 ปีนี่นะพูดถึงว่า15 ปี
เนี่ย15 ปีทอกันเบิดนี่มันใหญ่
โอ้ถ้ามันได้จังซี่นี่หันหัวเว้ยมองไว้เงินนั่นแม่นบ่
มีดหนึ่งมันสิเต็มโผเลยเต็มคุกอันนี้
ยามฝนหาถ้วย หาคู่
บ่แม่น้ำฝนบางยานี่ก็ยังหาอยู่
เออ
นี่เด้
ไฟก้อนหัน
นี่ได้เอาไอ้นี่
ช่วงนี้ใบมันหล่น
เนี่ย
มันบ่ค่อยออกแล้ว
มันบ่ออกแล้วนี่ปกติ มันบ่ได้ใส่
เพราะว่าอย่างเนี้ยนี่มันเป็นอย่างเปลี่ยนใบเนาะ
แม่นธรรมดามันก็
เฮาชาวสวนเฮาฮู้ว่าอย่างเปลี่ยนใบกับบ่เปลี่ยนใบมันสิเป็นแบบใดหนาวหนาวคือกันก็จริง แต่ว่าการเปลี่ยนใบกับการบ่เปลี่ยนใบมันคนละแบบ ขนาดเปลี่ยนใบยังซ้ำนี่
เปลี่ยนใบได้กินปุ๋ยอันนี้
เพราะก็หยอดไปยา
แล้วหัวก็หยอดยาเดี๋ยวนี้
เด้
เนื้อเนียนนะคะเนื้อเนียน
เพิ่งหยอดไปบ่กี่นาทีนี่
แม่หยอดไปสุดเจ้าก็มาหัน
เขาโทรมาแล้ว
ร้านร้านลับเลยครับแบบนี้สภาพนี้
จะได้การนี่เห็นบ่เนี่ยถ้าได้โจกมีดหนึงกรีดใส่นี่แข็งเป๊ก นี่อย่าง
เมียนเมียน
แบบนี้
มันบ่ออก
ถ้าได้เข้าเครื่องตรวจเนี่ยบอกเลยบ่ต่ำกว่า60%
อืม
โอ้ยกรีดอย่างงามก็ผมอยู่
<laughs>
ตูกระตี
ยายแพ้เราบ่เคยกรีดเด้เราเป็นผู้รับเหมาเนาะก่อสร้าง
อย่างบ่ออกไรก็แหงแม่งลูกแกนเลยเนาะ
บ่ออก
อย่าเล่นเลย
แล้วเบิ่งนู่นนี่อันนี้กับกอไผ่เนี่ยมันแง่กัน
มีดนะคะ
ก็ไว้คือ
กับกอไผ่นี่นะ
นี่อย่างเธอรู้ที่เป็น
เออ
นี่ถือว่าโอเคได้ละนี่
ขนาดเรากรีดอยู่นอกๆพี่เด้อนี่พี่น้องเอ้ยบุญ มึงดูแม่นบ่พ่อ เรากรีดอยู่นอกๆพุ่นเนาะเราย่านยางเราบาด
ย่านยาง
เอาเข้าไปเบิ่งทางพุทธมาเลย
เนี่ย
อืม มีดเดียวเด้อพี่น้อง
มันบ่ออกดอกยายลอยดิ
มันบอกปานใดบ่ใช่
เออมันบ่ออกค่ะมันออกมา
ยางออกบ่ออกเนี่ยครับอันนั้นสมาชิกอยู่น้ำต้นเนี่ย
สมาชิกน้ำต้น
สมาชิกอยู่น้ำต้นเธอนี่ อันนั้นสมาชิกกับเบิ่ง
เบิ่งสมาธิเลิศ
เบิ่ง
เออ
เออ
น้ำมันเต็มเบิด
เบิ่งสมาชิกเอา
เนี่ย
ครับ
มันสมาชิก
ถ้าสมาชิกแบบนี้เนี่ยอุ่นใจ
อันนี้ทิ้งรอยปุ๊
สมาชิกเขาเบิ่งสมาชิกกับหูต้น
ครับ พายางส้มดูนี่พายางส้มดูพี่น้อง วันนี้เรามาชมยางกระแด้งดินนาอายุ 14 ปี 15 ปีแล้วนะครับ
อาจารย์นี่
ครับนี่ยางนาตายแล้วนี่
อันนี้เพิ่งตายแล้วผมเศร้าแล้วนี่
หัวไว้ไม่อยู่นี่
ให้มันออกก่อนนี่เดี๋ยวมันจะแตกออกมันจะแตกเรื่อยๆ
กระพ่นปุ๋ยใส่
พันกีดจะเบิดปีได้นี่
กี่เบิดปีแต่กี่มัน
แสดงว่าหัวกระเซ้าได้นี่มันบ่
หัวกระเซ้า
อ๋อมูเจ้าพักกันบ่นี่
แม่
พักนี่นี่มันเล่าน้ำมูนี่กับพักเลย เดี๋ยวก็ขึ้น
การพักยางนาตายนี่คือเฮาว่าฮู้จักว่าตายปั๊บ อย่าไปฝืนเธอ
พ่นปุ๋ยอย่างเดียว
เศร้าแล้วก็เอาปุ๋ย
ไม่ต้องกรีด
พัก
พักไว้
เอาซื่อๆเนี่ยของผมอยู่พุ่นนี่ผมบ่แตะเลยนี่
<laughs> มันหน่อยหลายที
ผมบอกเลย
อันนี้ได้เท่า
ผมบ่กรีดเลยนี่คันที่รุ่นนี้นะ เอาอีหลีบ่กรีดเลยบ่แตะเลย
ว้าย หามีดเต็มโป๊ะล้นพูนพูนผู้เด้นี่หัน
เอ อ
ช่วงมัน
แน่
เยี่ย
ออกนี่หัน
แน่แน่แน่
มันบ่ออกนี่
ออกเด้อ
โอ้ยปลาคอออกแหกันยังไงกลัวเว้ย
<laughs>
เบิ่งดูในต้นน้อยๆนี่เป็นไงนี่น้อยๆนี่แม่มัน
คันซุมันออกมันก็ใครมา
มึงแน่ขนาด
คันซุมันใหญ่
แม่น
ปัจจุบันนี่เนาะมีดแรกเนาะ
คันมันใหญ่บ่ทำกันเพื่อเดี๋ยวบ่ให้เว้า
มีสองมีสามมีสี่ห้าเต็ม
เต็ม
ไล่
หามีดหกมีดเต็ม
อ่านเลยเพราะว่าอย่างเขาวีคหนึ่งเขาอย่าง เขาขายอย่างข้างขึ้นเนี่ยเขาจังได้ยา5 ถึง 6 มีดหน้าแรง
แมน
อืม
5 ถึง 6 มีด
หามีด
อืม
บางสวนมือจกตกแรกมากรีดคือได้7 มีด
เบิ่งแหน่เรากรีดหน่อยๆหนึ่งหั่นมันได้ปานนี้ก็สุดยอดเลย
นี่สมาชิกตัวหนึ่งอะนะ
สมาชิกต้นหนึงอันนี้
เดี๋ยวเบิ่งสมาชิกนะบ่ต้องไปเบิ่ง
เบิ่งดูนี่ มีดเดียวนะคะนี่มีดเดียวกรีดคืนเดียวอันนี้
เอาไปจอดเมื่อเช้า
ไปดูกันนะคะ
ต้นเดียวอันนี้
มันต้นใหญ่เนาะ
เป็นมาเฮ็ดหยังกัน
มันก็สม 15 ปีอยู่นี่
เอาอาจารย์
ครับ
อันที่ผมบอกว่า251ยอดดำอะเนาะ รุ่นนี้หลาย แต่ว่างันบ่เคยพอโปรุ่นนี้
บ่เคยพ่อโอ้รุ่นนี้แม่นบ่
ผมบอก บ่เคยพอ แต่รุ่นนี้เนี่ยครับบ่เต็มนี่
เออ
บ่
แต่รุ่นนี้ก็บ่เต็มดี
ซื่อ นี่ละที่ผมบอก
มันเบาแล้วมัน
ที่ผมสั่งอย่างน้ำอาจารย์ไปชุดนั่นน่ะ
ใบมันแดงมันหยังเลยบ่อยาก
ผมไปใส่คุณเธอน่ะก็ถือว่าฟื้นมากก็ได้3อยู่
แล้ว
ฟื้นมากวันนี้
อืม
ช่วงมันหนาวที่แรก
ผมก็เลย นี่ละคือทอดอาจารย์นี่ผมก็เลย
มาบัดนี้ว่า
อืม ลืมไม่ลง <laughs> ลืมไม่ลงแล้วก็คงไม่ลืม
ลืม
มันก็อยากออกนี่โปนะพวกนี้เต็มบ้านกับบ่มีหอดโปสิว่างเลย
พระเอกของสวนนะคะ <laughs>
เบิ่งครับ ออกบ่ออกจะเบิ่งสมาชิก
เบื้องลวดสมาชิก
จะมาเบิ่งสมาชิกละจำนั่นละ
<laughs> หลักฐาน
โปลิตรหนึ่ง
ที่สอง
วันนี้เพิ่งหงาย
ลิตรสอง
แมน
โป๊ะนี่พี่เนาะนิดนึง
ใบยังสน
นี่ก็คู่อีกเหรอ
นี่เด็กเพี้ยนมัน เพี้ยนมัน
เพี้ยน
เพี้ยนมัน แต่กี้ข่อยบ่ได้กรีดข่อยอยู่ก่อสร้างอ้ายเคยข่อย
ตอนนั้นอาจารย์ไล่สดหันบ่แม่นพ่อใหญ่นี่แม่นบ่
แม่น
แม่น
ก็ดีละ
เริ่มแล้วมากรีดแล้วเริ่มแล้วมาพ่นปุ๋ยผมน่ะก็คือ เริ่มพ่นเริ่มใส่ปุ๋ยห่อแล้วผมก็เริ่มรีวิวเลย
โอ้ผม
เขาก็ใส่ได้2 ปีแล้วล่ะ
ที่แรกอะเพิ่นไปเหมาเฮ็ดเฮือนให้นี่แหละผู้รับเหมาเฮ็ดบ้านน่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าปุ๋ยอิหยังคือขายดีแท้
พาไปเบิ่งนั่น
เพิ่นก็เลยซื้อมาปุ๋ยมาใส่
ส่วนมาก
แต่กี้ข่อยไม้ข่อยอยู่กรุงเทพข่อยละไปเฮ็ดเฮือนให้เพิ่น เพิ่นละว่าอีนายแพทย์ไป
ว่าเฮ็ดเงี้ย
มากนะยอดดำ
เฮ็ดเฮือนให้ข่อยแน่ข่อยละไปเฮ็ด
ส่วนมากเลยแหละ
เขาขายปุ๋ยแม่มันอีหยังมาขายดีแท้
มี
<laughs>
ข่อยว่า ดีแท้บ่ข่อยก็เลยซื้อมาใช้
มัน
ปุ๋ยตัวนี้อันคนลำต้นน้ำอาจารย์ผมมักแนวเดียวมักคักสุดๆบ่ย่อยยืดเยื้อ
นี่หยัง บ่อย่างยืดเยื้อแม่มันต้องมียาเร่งนี่สั่น
บ่ย่อยได้เวลาหยุดของมันมันสิหยุดเองเลยอัตโนมัติลีนนี่สิสุดปุ๊ด
แม่น อืม
ลีนนั่น
บ่
แม่นความเรา
บ่มัน ลมมากอ่ะ
ย่อยเดี๋ยวมัน
ยืนที่เด้
ยาเร่งนะหัน
<laughs>
อย่าเร่งลงแล้ว
อัน
เร่งเส้นมันจะน้อย
ตัวนั้นก็ออกเนี่ยไปบ้างได้หันไปบ้างได้หันนี่ออก
ถ้าโมเมนต์ยาเร่งอะเม็ดมันจะใหญ่
นี่
นี่
อืม
เอาได้ดิ
มันสิสุดแบบนี้นี่
งาน
อย่างมัน มันถึงเวลาหยุดของมัน มันสิหยุดจุดปุ๊บ
แล้วเฮาสังเกตเบิ่งหน้ายางนี่ นี่คือหน้ายางมาเนี่ย เขาเรียกว่าไม่
ผู้ใด ยายแพ้เรากรีดยังหนาปึ๊ดอยู่